ในยุคสมัยแห่งการสร้างนำซ่อมสุขภาพภายใต้ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าคงไม่มีผู้ใดกล้าปฏิเสธความสำคัญของการสาธารณสุขเชิงรุกที่ต้องดำเนินมาตรการส่งเสริมควบคุมและป้องกันไปพร้อมๆกับการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างปัจจัยเอื้อต่อการมีสุขภาพดีของประชาชน สาธารณสุขจึงเป็นองค์กรที่สังคมคาดหวังในภารกิจและบทบาทการเฝ้าระวังติดตามประเมินผลถ่ายทอดและเผยแพร่ความรู้เทคโนโลยีสุขภาพคุ้มครองผู้บริโภคและพัฒนาความเข้มแข็งภาคีเครือข่ายในบริบทของการสาธารณสุขเชิงรุกอันมีเมืองน่าอยู่ด้านสุขภาพเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่จะสะท้อนถึงกระบวนการพัฒนาและผลผลิตด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนตั้งแต่สุขาภิบาลอาหารน้ำดื่มน้ำใช้ส้วมสาธารณะสิ่งปฏิกูลมูลฝอยเหตุรำคาญสารเคมีและการใช้มาตรการกฎหมายตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้น
วันนี้การขับเคลื่อนสาธารณสุขเชิงรุกโดยหน่วยงานสาธารณสุขพร้อมรับมือกับปัญหาสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อมของสังคมได้มากน้อยเพียงใดเจ้าภาพร่วมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีความเข้มแข็งแค่ไหนและประชาชนมีความตระหนักต่อภาวะเสี่ยงหรือผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากเพียงใด และที่สำคัญจะทำอย่างไรให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างการบริหารจัดการคุณภาพภาครัฐกับภาคีเครือข่ายและผู้มีส่วนได้เสียโดยมีผลผลิตด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นเดิมพันความท้าทายที่สังคมรอคอยคำตอบจากทีมงานสาธารณสุข การเคลื่อนตัวของประชาคมสาธารณสุขสุราษฎร์ธานีโดยการนำของนายแพทย์ณัฐวุฒิประเสริฐสิริพงษ์ในมิติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างข้อตกลงและพันธสัญญาสู่เส้นทางการพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมสุราษฎร์ธานีตั้งแต่การบริหารยุทธศาสตร์แบบบูรณาการตามหลัก Area Function Participation การเฝ้าระวังการติดตามประเมินผลที่มีประสิทธิภาพและที่สำคัญยิ่งคือระบบการจัดการความรู้ที่ดีอันนำมาซึ่ง Best Practice และนวัตกรรมการพัฒนาจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐท้องถิ่นและภาคประชาชนใน 19 อำเภอ 131 ตำบล 1,066 หมู่บ้านของสุราษฎร์ธานี ดังเช่น ยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี การจัดการเหตุรำคาญจากฝุ่นละอองปูนซีเมนต์ของเทศบาลตำบลนาสารที่โดดเด่นในการนำเครื่องมือประเมินผลกระทบที่มีต่อสุขภาพหรือ HIA มาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งบทบาทความเข้มแข็งของชมรมผู้ประกอบการอาหารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นต้น
สุราษฎร์ธานีจะเป็นเมืองคุณภาพชีวิต สุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้หรือไม่ บทบาทภารกิจสำคัญ ย่อมมาจากมวลชน สาธารณสุข ที่วันนี้ต้องไม่มีเขา ไม่มีเรา มีแต่ประโยชน์สุขของประชาชนเป็นจุดหมาย นำจุดแข็ง สร้างโอกาสจากสิ่งดีๆ มาใช้ประโยชน์เป็นฐานก้าวเดิน เติมพลังด้วยศาสตร์แห่งการจัดการความรู้ เป็นกระบวนการปลดปล่อยสู่ศักยภาพ เสรีภาพ และความสุข จากการเคารพความรู้ในตัวคน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เติมเต็มในความมุ่งมั่น สามัคคี ความภาคภูมิใจในวิชาชีพสาธารณสุข พร้อมใจ รวมพลังก้าวเดินฝ่าวิกฤตสังคม การเมือง เศรษฐกิจ ตามแนวพระราชดำรัส เข้าใจ เข้าถึง ร่วมพัฒนา